เออ เรียกเขาแกล้งเขาจังเลย
แหมอาหีกูโดมึงดีเนาะเอามันไปอะถ้าแบบว่าสมมติหนูไม่อยู่นี่หนูก็เอามันไปหนูไม่ได้
ได้หมดเลยสามคนนี้
แป๊บนึงเอาไงอ่ะคิดยังไงอ่ะ
แล้วแต่
ผมจะอยู่ทั้งคืนไง
คุยกันเอง
เอาไม่มันจะมีธุระไม่เป็นไรมีธุระเดี๋ยวว่าคราวหน้า
เข้าใจไหมว่าค่าเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยคุยกับเขาเลย
ไม่ถ้าถ้า ถ้ามีธุระเอาไว้คราวหน้าก็ได้เดี๋ยวติดต่อมา หนู
หมายถึงอยู่เที่ยงนะ
เอางั้นเอาไว้คราวหน้าเอา เอาวันนี้ก่อนแล้วกัน อยู่ได้กี่โมงเอาวันนี้อยู่ได้กี่โมง
ไม่นาน
ทุ่มไหม ทุ่มสองทุ่ม
สองทุ่มมีนัดเลย
สองทุ่มมีนัดอ่ะทุ่มอ่ะพี่ให้ทุ่มหนึ่งเอา สอง
ไม่รู้คุยกันเองเลย
เออได้ได้ได้
คุณแม่ก็รับค่าเลยนะแล้วก็เคลียร์ราคาไปเลย หน้าที่คุณแม่
เออเอาตามนั้นก็ได้
ไปไหนไปไหน
นั่งดีนั่งดี
หนูหลับแล้วเขาขึ้นไปปลุกเดียวไม่ปลุกที่ห้องเลยหนู นี่นอนอยู่
แล้วก่อนหน้า
ก็มีการกัน
ไม่กลัวลูกปืนไปโดนคนอื่นนั่นเหรอ
ไม่ได้เป็นไปไม่ได้
เอาไม่เป็นไปไม่ได้คุณแม่นขนาดนั้นเลยเหรอคุณเล่นลูกลูกปืนกระจายอ่ะ
ยิงในบ้านหมายความว่าไง
คุณคุณเอาลูกปืนกระจายผมทำไมไม่รู้
แล้วคุณมั่วแล้ว
มั่วที่ไหนปืนบ้านคุณก็มีเอาไหมล่ะปืนจริงก็มี
เอาดิ
โธ่หมา
มีหลักฐาน
หมดอ่ะ
ไปจับติดหน้าต่างบ้าน
ทำไมคุณเลี้ยงหมาทำไมถึงไม่ควบคุมมันบ้างอ่ะ
ทำไมมึงยิงกันมึงยิงบ้านเขาลูกยิงถนนทำไม
ถ้าคุณจะเลี้ยงคุณเลี้ยงไว้ในบ้านคุณนี่ครับเนี่ยอย่างบ้านคุณณัฐวุฒิเนี่ยเขาก็เลี้ยงไว้ในบ้านเขาควบคุมของเขา
แล้วหมาที่บ้านกูล่ะ
มันเหม็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันตายมันกินอะไรบ้าน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆคุย ค่อยๆคุยค่อยๆคุย เฮ้ยผมดิ ค่อยๆคุย
ขอโทษทีนะหมาบ้านหลังนี้ตายมากี่ตัวกูขังมากี่ศพแล้วแล้ว
ต่อไป
ตัวมีลูกกระสุนหมด
บอกเลย
เออ
นะรู้ไหม
คุณต้องตายอยู่แล้วแหละ
ลูกกระสุนมีหมดทุก
ถามดิผมก็อยากอยู่อย่างสงบทั้งนั้นแหละ
มันเข้าบ้าน
ผมอยากอยู่อย่างสงบทั้งนั้นแหละทุกคนน่ะอยากอยู่ในบ้านอย่างอยากสงบ
มึงก็เข้าไป
คุณก็ไปอยู่
อยู่ในบ้าน
กูชอบอยู่กับหมาอย่างเงี้ยกูจะเลี้ยงหมาไว้อย่างเงี้ย
ทุกคนเนี่ยผมไม่มีทางจะลุกมาทำอะไรอ่ะถ้าเผื่อมันไม่เดือดร้อนจริงๆอ่ะ
แล้วทำไมคุณต้องฆ่าเขาล่ะ
ผมมันเดือดร้อน
ทำไมต้องฆ่าล่ะแค่เดือดร้อน
ก็มาบอกดิ
ผมไม่ได้ฆ่า
ไม่ได้ฆ่า
ผมไม่ได้ฆ่า
ไม่ได้ฆ่ากล้องวงจรปิดจับภาพได้แล้ว
เป็นเวลากว่าหลายอาทิตย์ที่หลายคนต้องฉงนกับร่องรอยและบาดแผลหลายแห่งที่ปรากฏอยู่ตามลำตัวของสุนัข บาดแผลบางตำแหน่งทำให้พวกมันได้รับบาดเจ็บและบางตัวถึงกับต้องพิการ หลายคนเพิ่งรู้คำตอบว่าร่องรอยและบาดแผลปริศนาที่ได้ปลิดชีวิตของสุนัขตัวนี้เกิดจากคมกระสุนหัวตะกั่วของปืนอัดลมซึ่งแต่ละแห่งล้วนเป็นจุดสำคัญที่ทำให้มันตาย
ศูนย์จุดหนึ่ง เลยอะที่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ศูนย์จุดหนึ่ง แบบเป็นไปไม่ได้ที่จะต้องต้องโดนยิงจนมันจนเอ็กซเรย์ออกมาเจอเป็นกระสุนนี่แหละ ค่ะก็เลยแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นในบ้านเราอะ แล้วทุกตัวที่ตายไปแล้วตัวที่เราเห็นเป็นแผลล่ะ ก็คือเราก็เลยย้อนเหตุการณ์แบบนึกขึ้นมาเลยว่า ตัวนี้เป็นแผลตรงนี้ตัวนี้เป็นแผลตรงนี้ทุกๆวันที่เราโดนกระทำมาเป็นเดือนๆเนี่ยสรุป ลูกเราโดนยิงเหรอก็เลยพอเสียตัวนี้ไปก็ทำให้คุณหมอผ่าผ่าที่จะเอากระสุนออกเพื่อจะดูว่าเป็นกระสุนประเภทไหน ก็คืออย่างน้อยก็เป็นหลักฐานแล้วเพราะว่าไม่รู้ว่ามันมาจากทิศทางใด
หัวกระสุนปริศนาอาจเป็นหลักฐานยืนยันถึงการกระทำอันโหดร้ายจากน้ำมือของใครบางคน ส่วนภาพจากกล้องวิดีโอวงจรปิดอาจเป็นเพียงเบาะแสเดียวที่จะไขปริศนานี้และเปิดเผยโฉมหน้าของผู้ที่อยู่เบื้องหลังการกระทำทารุณกับสุนัขเหล่านี้ได้
ก็จะเห็นภาพผิดปกติตรงที่ว่าเขาวิ่งแตกตื่น ตื่นตัวแล้วก็วิ่งไปคนละทิศละทางแล้วพอหลังจากตื่นตัวแล้วเราก็จะไม่เห็นหมาตัวที่แบบ ตายวันนั้นอะเข้ามาโผล่มาที่กล้องวงจรปิดอีกเลย ก็เลยแบบรู้ว่าเขาโดนทำเวลาไหน และหลังจากสอบถามเพื่อนบ้านว่าหมาในบ้านเราโดนยิงนะวันนี้วันนี้ ได้ยินเสียงอะไรกันไหมได้ยินเสียงปืนหรือว่าใครแปลกหน้าเข้ามาในหมู่บ้านไหมก็คือไม่มี ไม่มีจน จนก็เลยมานั่งดูย้อนย้อนดูกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะถึงได้รู้ว่าเขาเขาโดนฆ่าเวลาไหน มุมที่เขาโดนก็คือช่วงหน้าบ้านค่ะ
กล้องวิดีโอวงจรปิดได้บันทึกเหตุการณ์ในวันที่เกิดความผิดปกติขึ้นกับสุนัข โดยเฉพาะตัวที่อยู่บริเวณหน้าบ้าน เมื่อสังเกตพฤติกรรมของสุนัขในภาพวงจรปิด หลายคนเชื่อว่ามีบางอย่างที่ไม่ปกติเกิดขึ้น
หน้าต่างเขาเปิดทิ้งไว้แล้วมีการขยับที่หน้าต่างก็คือไม่ใช่ขยับว่าว่าเปิดมาดูนะคะ ลักษณะคือเขาปิดเหมือนเขาเปิดทิ้งไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็ปิดปิดหน้าต่าง
ทันทีที่สุนัขวิ่งหนีอะไรบางอย่างที่พุ่งออกมาจากรั้วข้างบ้าน กล้องวิดีโอวงจรปิดจากรั้วฝั่งเดียวกันก็บันทึกสิ่งผิดปกติที่หลายคนเชื่อว่าจุดนี้น่าจะเป็นตำแหน่งเดียวกันกับทิศทางของวิถีกระสุนปืนอัดลมที่ยิงออกมา แม้ว่าภาพจากกล้องวิดีโอวงจรปิดจะไม่สามารถใช้เป็นหลักฐานเอาผิดกับพฤติกรรมโหดของผู้ที่ลงมือกระทำทารุณกับสุนัขได้อย่างชัดเจน แต่การทำรั้วที่สูงขึ้นอาจป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับสุนัขภายในบ้านได้ หากวิถีและทิศทางของลูกกระสุนปืนอัดลมที่ยิงออกมาเป็นไปตามข้อสันนิษฐานจริง แม้ว่าการป้องกันภายในบ้านจะได้ผล แต่พฤติกรรมความรุนแรงกลับยังคงเกิดขึ้นและลุกลามไปสู่พื้นที่สาธารณะเมื่อสุนัขจรจัดตัวหนึ่งถูกยิงตายจากคมกระสุนของปืนอัดลมปริศนา
เขาทำลูกเรามาทั้งหมดก็คือเจ็ดตัวที่ทุกตัวเนี่ยมีกระสุนในร่างกายเนี่ย แล้วมันเป็นความเคยชินของเขาหรือเปล่าเนี่ยต้องฆ่าหรือว่าเขารำคาญ นี่แหละคือ แล้วยิงออกมาข้างนอกเนี่ยบางทีอ่ะถ้ามันโดนเด็กล่ะ ตอนนี้คือชาวบ้านอ่ะเริ่มกลัวเพื่อนบ้านเขาก็แบบเริ่มกลัวแล้วอ่ะ ว่า เฮ้ยยิงออกมาข้างนอกเลยเหรอแล้วถ้าโดนเด็กโดนลูกเขาล่ะทำยังไงก็เลยแบบก็เกิดเกิดการทะเลาะกันคนเราอยู่หมู่บ้านเดียวกันอ่ะมันก็คือเป็นเพื่อนบ้านเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องไหมก็คืออย่างน้อยก็อยู่หมู่บ้านเดียวกันมีอะไรก็น่าจะ ช่วยเหลือกันถ้าไม่ช่วยเหลือก็ไม่น่าที่จะทำลายพูดตรงๆนะคะก็คือมีอะไรเขาต้องบอก ไม่พอใจตรงไหนหรือว่าเขาถ้าเขาไม่พอใจว่าเราเลี้ยงหมาเยอะอ่าคุณบอกว่ามันส่งกลิ่นรบกวนเราก็ต้องแก้ไขเรื่องความสะอาดซึ่งโดยปกติเราก็ทำของเราทุกวันอยู่แล้วและแต่เรื่องเสียงเนี่ยมันเป็นอะไรที่ห้ามยากในในคนที่เลี้ยงสัตว์ก็น่าจะรู้ว่ามันห้ามยากเรื่องเสียงแต่เราเองไม่เคยรู้เลยว่าเขามีปัญหาเรื่องนี้หรือเปล่าเพราะไม่เคยคุยกันเขาไม่เคยมาบอกไม่เคยมาคุย หรือว่าถ้าเกิดเขาไม่พอใจจริงๆต้องไปแจ้งเขตเทศบาล หรือว่าแจ้งแจ้งหน่วยงานไหนก็ได้ที่ดูแลเกี่ยวกับพวกนี้อยู่อะค่ะเขาต้องแจ้งแล้วก็มาแจ้งที่เราอีกทีนึงแต่อันเนี้ยเราใช้ชีวิตแบบปกติมากอะไม่มีเหตุการณ์อะไรไม่ทะเลาะกันไม่มาโวยวายว่าเราเลี้ยงหมาเยอะไม่เคยมี
ก็คือจากที่ดูในกล้องอะค่ะเขาจะเอาคีย์มาตัดกุญแจค่ะแล้วก็ค่อยๆเปิดมา ค่อยๆเปิดมาอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะเขาก็เปิดเนี่ย ค่ะแล้วก็มาเข็นรถไปเพราะรถอยู่ตรงนี้ค่ะ คนร้ายจะมาสองคน แล้วก็เข็นท้ายคนหนึ่งยกหน้าคนหนึ่งเพราะว่ารถมันล็อกคอมันเข็นไม่ได้ ตำรวจเขาก็สันนิษฐานว่ามายกใส่รถไปอะค่ะมีรถยนต์มา เพราะว่าดูจากกล้องอีกตัวหนึ่งอะแต่ว่าไม่เห็นไม่ชัดอะเห็นแต่แสงไฟรถยนต์นะคะ ก็น่าจะยกใส่รถยนต์ไปอะก็เตือนลูกบ้านอยู่ว่าก็คือให้ระวังแบบล็อกประตูล็อกอะไรให้เรียบร้อยก็คือต้องระวังฝ่าเดิมอะค่ะเพราะว่าแบบ จากที่ไม่เคยมีโจรก็เริ่มจะมีโจรมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็คือก็ต้องดูแลทรัพย์สินตัวเองให้ดีเนาะเพราะว่าสมัยเนี้ยพี่ว่านะก็พึ่งตำรวจอะหวังจะพึ่งตำรวจว่าจับได้อะคงจะยากอะเพราะขนาดมีกล้องวงจรปิดก็ยังจับไม่ได้ แต่ว่าบ้านที่ไม่มีกล้องวงจรปิดอะก็คือแบบไม่มีหลักฐานอะไรเลยอะ
คลิปวินาทีชีวิตของชายโชคร้ายที่ดิ้นทุรนทุรายพยายามหาทางเอาตัวรอดบนเสาไฟฟ้าแรงสูงขณะที่ขึ้นไปซ่อมหม้อแปลงที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดสงขลา
ช่วยช่วยบอกใครช่วยได้บ้าง
เขายังเขายังไม่
ยังไม่ตายปริชาติ
กระแสไฟฟ้าที่ยังคงวิ่งผ่านร่างกายที่เริ่มอ่อนแอทุกสายตานับสิบคู่กำลังจ้องมองถึงสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ต่างภาวนาให้ชายผู้นี้รอดชีวิต และแล้วมีฮีโร่พลเมืองดีก็ปรากฏตัวขึ้นขณะที่ตัดสินใจปีนขึ้นไปบนเสาไฟฟ้าเพื่อเข้าไปประคองร่างที่ลมหายใจเริ่มจะหมดลง
อย่างน้อยก็ได้ช่วยในเรื่องของการหายใจก่อนในขั้นต้นเพราะพี่เขาห้อยหัวอยู่ สักระยะหนึ่งอยู่แล้วแต่จำเป็นต้องเอาเชือกผูกเพื่อเปิดในเรื่องของระบบหายใจในในเวลานั้นนะ
สถานการณ์นี้สามารถสร้างฮีโร่พลเมืองดีหลายคนที่เข้ามามุงดูภาพสุดหวาดเสียวต่างพยายามหาหนทางในการช่วยเหลือทุกวิถีทาง กระทั่งพลเมืองดีคนนี้สามารถนำร่างของผู้บาดเจ็บส่งถึงมือแพทย์ได้ทันเวลา
ตัดสินใจฉับพลันตรงนั้นว่าต้องช่วยชีวิตไว้ก่อนแต่ยังไงก็แล้วแต่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเขายืนยันว่าตัดไฟเป็นที่เรียบร้อยเลยกล้าที่จะขึ้นไปฮะอย่างนั้นก็ต้องช่วยชีวิตเขาไว้ก่อน
บริเวณถนนซีกชายโน้นที่เราเข้าเนี่ยนะเส้นเส้นเนี่ยนะ ตลาดนัดอยู่ซีกโน้นทางนี้จอดรถทั้งหมด
ปลายเดือนมิถุนายนรถกระบะของผู้เสียหายหายไปอย่างไร้ร่องรอย
ถอยหลังเข้าดิ
ขณะจอดรถที่ตลาดนัดย่านเมืองนครปฐม โจรเชิดทรัพย์ก้อนใหญ่ทิ้งไว้เพียงปริศนาของการโจรกรรมเพราะวันนั้นก็มีการล็อกรถเป็นอย่างดี
เราใช้อะไรล็อกรถ
อ๋อครับใช้รีโมทอย่างเดียวครับ แล้วผมก็เดินออกไปสัก สิบยี่สิบเมตรนะผมก็กดล็อกอีก แต่ผมว่าเอ้รู้สึกว่ารีโมทผมมัน ไฟมันไม่กระพริบแต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรแบบเดินไปแล้วเฮ้ยมันคงห่างรถมั้ง นั่นแหละผมมาคิดตอนที่ว่ารถหายไปแล้วนะผมก็นึกว่าเออผมกดรีโมทไฟไม่ติดแต่ เฮ้ยมันคงจะห่างรถไปแล้วผมก็ไม่ได้คิดอะไร
แล้วก็ไม่ได้เดินกลับไปเช็คด้วยมืออีกรอบ
ไม่ไม่ได้เดินครับเข้าเลยชายดงนั่นแหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้ติดแต่เนี่ย
วันเกิดเหตุผู้เสียหายล็อกรถจริง แต่ดันลืมเช็คประตูรถอีกรอบ
ผมก็เดินลงก็ถอยเชฟลงห้องเนี่ยจึ๊กพอดี
คำตอบของปริศนานี้เป็นไปได้ว่ารถถูกขโมยจากการบล็อกสัญญาณรีโมทรถยนต์
การแจมรีโมทเนี่ยเป็นเรื่องต้นของการ เหมือนกับเราลืมล็อกรถนะครับเหมือนกับเราลงรถแล้วเราไม่ได้ทำอะไรกับรถเลยก็คือไปเลยคือโดยตอนนี้ในกลุ่มตัวอย่างที่เราได้ทดสอบมาก็มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อแล้วก็เป็นรถที่ตลาดใช้กันอยู่เยอะเป็นล้านคันอยู่นะครับ จะถามว่าทุกรุ่นทุกยี่ห้อไหมเนี่ย ผมไม่ได้ทดสอบทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ แต่โดยทฤษฎีของมันที่เราทดสอบเนี่ยคือการแจมรีโมทเนี่ย น่าจะเป็นไปได้ในการรบกวน คือมันสามารถรบกวนไม่ให้ตัวสัญญาณตัวเนี้ยเข้าไปสู่ตัวรถได้พอตัวรถไม่สามารถคุยจากตัวรีโมทรู้เรื่องเขาก็ เขาก็ไม่รับรู้ว่ารถรีโมทสั่งว่าอะไรเขาก็ไม่ล็อกเป็นภาพจำลองเหตุการณ์ก่อนแล้วกันนะครับนี่นี่เป็นเหตุที่น้อง น้องน้องผู้หญิงคนหนึ่งเขาเกิดเหตุก็คือ น้องน้องเขาขับรถมานะครับรถคันนี้ขับมา ที่ที่จอดที่ปั๊มน้ำมันตรงตรงบริเวณนี้เป็นปั๊มน้ำมันแล้วครับพอน้องเขาลงรถปุ๊บทุกครั้งนี่เวลาเราลงรถปุ๊บเราก็จะเดินออกมาห่างจากรถประมาณสัก สี่ถึงห้า เมตรแล้วจะเริ่มกดรีโมทเมื่อน้องเขาปิดประตูรถเนี่ยนะครับผู้ชายคนนี้ก็จะส่งสัญญาณออกมาสัญญาณตัวนี้ก็คือสัญญาณที่เกิดจากกุญแจดอกนี้กดเปิดฝากระโปรงก็ได้นะครับ กดปุ่มอะไรก็ได้ในนี้ นะครับ สักปุ่มนึงมันก็จะเกิดขึ้นตัวนี้ขึ้นมาพอมันเกิดขึ้นตัวนี้มาพอน้องตัวนี้ล็อกรถปุ๊บ เห็นไหมครับมันเกิดการแจมแล้วเนี่ยคือการแจมนะครับคือการรบกวน รถยนต์ก็งงไม่รู้ว่าคำสั่งว่าอะไรพอรถยนต์งงคือรถยนต์ไม่ล็อก
ปกติแล้วรีโมทรถยนต์จะส่งคลื่นวิทยุไปที่รถให้ระบบล็อกทำงาน แต่การล็อกอาจล้มเหลว
ตัวแช่นี้นะครับ
ถ้าในเวลาเดียวกันมีสัญญาณวิทยุจากรีโมทรถตัวอื่นที่เป็นยี่ห้อเดียวกันเข้ามาแจม
เราจะล็อกรถของเราตอนนี้รถเปิดอยู่นะครับโดยมีการแจมโดยรีโมทอีกอันหนึ่งนะครับคืออันนี้หลักการการแจมก็คือว่าต้องกดรีโมทอันนี้ค้างเอาไว้นะครับพอกดนี้ค้างไว้ปุ๊บนะครับอันนี้ จะไม่สามารถล็อกได้นะครับคือไฟตรงนี้จะไม่ติด นะครับนี่ผมผมเลิกแจมแล้วนะครับ ผมก็ล็อกปุ๊บ ก็จะเห็นว่ารถเนี่ยล็อกได้ปกติ
ช่องว่างนี้มิจฉาชีพสามารถเข้าถึงรถของคุณได้ง่ายดาย
ตัวแช่นี้นะครับ
ทั้งขโมยทรัพย์สินในรถ หรือเชิดรถไป
นี่คือรถ
ซึ่งทั้งหมดป้องกันได้ด้วยการเช็คประตูรถทุกครั้ง